สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พามาเดินงานเกษตรเนาะ งานเกษตรและเทคโนโลยีครั้งที่ 12 จัดขึ้นที่สุรินทร์เราเนาะเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าคนสุรินทร์เราก็สามารถมาเที่ยวงานแล้วก็เลือกซื้อ ต้นไม้ผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผลเนาะนี่ ราคาถูกๆ ราคาไม่แพงเยอะมากเลยวันนี้พาเดินโซนขายต้นไม้ก่อนวันนี้เนาะ โอ้อันนี้มะเขือเนาะนี่มีโลกแล้ว <laughs> มะเขือ ต้นมะละกอนี่ อะไรอีกเนาะนี่โอ้หลายอย่างเลยเพื่อนมีพริกด้วย มะเขือเยอะเหมือนกันนี่ คนที่ชอบปลูกผักสวนครัวเนาะก็มาเลือกซื้อ กล้าไม้เนาะ เอาไปปลูกได้เลยเพื่อนไม่ต้องเพาะเองเนาะ มีหลายอย่างหลายชนิดเลย ไม้ประดับก็มีเยอะเลย โอ้เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเพื่อนเยอะมากเลย บรรยายไม่หมดเพื่อนๆต้องมาชมด้วยตัวเองเนาะนี่ แตงโมก็มีโอ้อยากจะกินแตงโมตอนนี้แดงมากเลย น่าจะเก็บมาใหม่ๆเนาะ แตงโมปลอดสารโอ้ นี่ผัก สวนครัวก็มีหลายอย่างเลย บรรยากาศช่วงเย็นเนาะเรามาเดินช่วงเย็นวันนี้ พาชมโซนขายต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็กล้าผักสวนครัวนี่อันนี้เป็นเห็ดก้อนเชื้อเห็ดเนาะนี่ก้อนละ10 บาทเพื่อน นี่คนที่ชอบเพาะเห็ดก็มาซื้อก้อนเชื้อเห็ดได้นี่ เห็ดฟางเพื่อนเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าหรือเปล่าอ่านไม่ทัน <laughs> เราต้องเดินเร็วเพราะว่ามีหลายอย่างเลยตรงนี้ อันนี้เป็นกล้วยเพื่อนกล้วยน้ำว้า